มาสอนวิธีการเอา นี่นะครับไอ เหล็กที่มันเป็นเกลียวทั้งสองด้านนะครับ เกลียวด้านล่างด้วยเกลียวด้านบนด้วยแต่เราต้องการจะถอดออกจากแท่นนะครับทำยังไง วิธีทำนะครับก็คือใช้น็อตตัวมันนะครับ2ตัว ใช้น็อตขันเข้าไปในเกลียวเลยนะครับใช้บล็อก สูบตัวบน แล้วก็ใช้ประแจนะครับประแจจับน็อตตัวล่าง แล้วขันอัดตัวมันทั้งสองอันนะครับให้แน่น แล้วเราก็หมุนถอยออกได้เลยครับเกลียวมันจะไปล็อกกันแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนหัวน็อตเลยครับเราจะขันออกได้ง่ายๆสบายเลย ครับ ครับหลังจากที่เราทำการ ขันอัดนะครับ ขันอัดโดยใช้ประแจตัวนี้แล้วก็ล็อกตัวบนนะครับล็อกตัวบนให้แน่นแล้วขันแต่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ตัวเดือยมันก็จะถอยออกได้นะครับ นี่นะครับเดือยมันก็จะถอยออกแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือน หัวน็อตเป็นเหมือนน็อตให้เราเราก็จะขันออกได้ ตามปกติเลยนะครับ